สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วกับ Danskprøve A หนึ่ง ติวเข้ม เรายังอยู่ใน Danskprøve A หนึ่ง อยู่นะ แต่เราขยับมาที่ Delprøve to ในวันนี้เป็นครั้งแรก ในคลิปนี้เราไม่ได้ต้องการให้เพื่อนๆได้อะไรเยอะ เราต้องการที่จะโฟกัสเรื่อง forstå แปลว่าอะไรคะ forstå forstå แปลว่าเข้าใจ เราต้องการให้เพื่อนๆเข้าใจ Delprøve to ว่ามันมีลักษณะข้อสอบเป็นอย่างไร อะไรที่เราจะต้องจำให้ได้ ใครก็ตามที่ยังไม่ทราบไม่รู้จักเรานะคะ เราคือ Patchara J. Larsen สามารถติดตามได้ใน at life in Denmark ten years ในช่อง YouTube ก่อนอื่นอย่างที่เรามักจะขึ้นต้นคลิปก็คือ indhold อ่านว่า indhold แปลว่าเนื้อหา ในคลิปนี้เราจะพูดถึง สี่ เรื่องนะคะ เรื่องแรกเราจะพูดถึง Delprøve to ว่ามันมีลักษณะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคในการทำข้อสอบมาแชร์ด้วยว่าเราควรจะทำยังไง อันที่สอง ord ord แปลว่าคำศัพท์ ใน Delprøve to มันจะมีคำศัพท์อยู่ทั้งหมด สิบสี่ กลุ่ม สิบสี่ กลุ่ม สิบสี่ หมวดหมู่ วันนี้เราจะมารู้ว่ามีหมวดหมู่อะไรบ้าง แต่ยังไม่ต้องจำมันเยอะ แล้วเราจะโฟกัสที่ ord forord นะ ทั้งอันเก่าจาก Delprøve et และอันใหม่ใน Delprøve to ซึ่งบอกแล้วว่าเราจะไม่เข้าลึกในวันนี้ เราแค่รู้เฉยๆ และสุดท้ายก็คืออย่างที่เราชอบลงท้ายเสมอๆ ก็คือการทำแบบทดสอบจริง ซึ่งเป็นตัวอย่างข้อสอบเฉยๆ นะ ฝึกทำบ่อยๆ บ่อยๆ มันไม่เสียเวลาหรอก มันจะทำให้เรามั่นใจ ยิ่งฟังเยอะยิ่งมั่นใจ เปิดคลิปที่เราสอนเนี่ยฟังบ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ เดี๋ยวเราจะมั่นใจ Delprøve to เป็นแบบทดสอบส่วนที่สองเนาะของ Danskprøve A หนึ่ง ซึ่ง Danskprøve A หนึ่ง เนี่ยมันให้เวลาสอบ ยี่สิบ นาที มีคำถาม สามสิบ ข้อ เราต้องตอบให้ถูก ยี่สิบเอ็ด ข้อขึ้นไป Delprøve et เนี่ยเราพูดผ่านไปแล้ว สอง คลิปแรกเนาะเกี่ยวกับ presentation การแนะนำตนเอง แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสที่ Delprøve to คือการฟัง syv korte tekst tekst ฟังเรื่องสั้นเจ็ดเรื่อง โฟกัสแค่นี้ก่อน ทุกการเรียนการสอนต้องมีวัตถุประสงค์ Mål แปลว่าวัตถุประสงค์ เราต้องการให้เพื่อนๆได้อะไรในคลิปนี้ ไม่มาก เราต้องการแค่ให้รู้ กับให้เข้าใจ แต่เรายังไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยจำอะไรได้นะ ให้มารู้อะไร รู้ว่ากลุ่มคำศัพท์ สิบสี่ คำนั้นมีอะไร และรู้ว่าเทคนิคที่จะทำข้อสอบส่วนที่สองทำยังไงบ้าง และสุดท้ายคือเข้าใจโครงสร้างของข้อสอบส่วนที่สอง มาดูเทคนิคการทำข้อสอบในส่วนนี้ดีกว่า การที่เราจะทำข้อสอบนี้ผ่าน เราต้อง หนึ่ง ทำความเข้าใจโครงสร้างของข้อสอบทั้ง เจ็ด ข้อ มันมีแค่ เจ็ด ข้อ เท่านั้น อันที่สอง เรามารู้ว่าคำศัพท์ที่เราต้องจำให้ได้มันมีหมวดหมู่อะไรบ้าง อันนี้ก็มี สิบสี่ หมวดหมู่นะ อันที่สาม มาจับจุดชื่อคนในเนื้อเรื่องว่าเขาทำอะไรนะ อันนี้ไม่ยากหรอก เพราะชื่อคนเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรคือชื่อคนอะไรไม่ใช่ชื่อคน สี่ รู้ว่าคำถามทุกข้อเลยทั้ง เจ็ด ข้อเนี่ยมันขึ้นต้นด้วย H V spørgsmål ในคลิปที่ผ่านมาเราเรียนเรื่อง H V spørgsmål ไปแล้ว ใครยังจำไม่ได้ไปทบทวนให้ได้นะคะ อันที่ห้า เราต้องรู้ว่าคำตอบทุกข้อเนี่ยมันเป็น choice multiple choice ที่มีแค่ สาม ตัวเลือก เท่านั้นเอง มีแค่ A B กับ C เท่านั้น เวลาเราตอบก็แค่ให้เราตอบ A หรือ B หรือ C พูดแค่นี้แหละ ไม่ต้องพูดอย่างอื่น ไอ้ทีนี้คำตอบ A B C เนี่ย มันก็ไม่ได้มีมากมาย มันมีคำตอบแค่ สอง รูปแบบ คือ หนึ่ง มันจะให้เลือกเป็นตัวเลขนะ ในตัวอย่างข้อสอบที่ให้ดูเนี่ยมันจะมีไอ้แบบตัวเลือกตัวเลขเนี่ยมีสี่ข้อ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบให้ดูรูปภาพ แล้วก็ให้เลือกก็มีประมาณ สาม ข้อนะ จำนวนข้ออาจจะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ข้อสอบเนาะ อันที่เจ็ด เรามาจำคำศัพท์ให้ได้ คำศัพท์เก่าจาก Delprøve et อย่าลืมเด็ดขาดทบทวนอยู่เสมอ และคำศัพท์ใหม่ใน Delprøve to นี่แหละสิ่งสำคัญที่เราจะโฟกัสในคลิปหน้าต้องจำให้ได้ เอาละ ลักษณะข้อสอบโครงสร้างของมันเนี่ย Delprøve to เนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไง เราบอกไปแล้วว่ามันเป็นการฟังเรื่องสั้นทั้งหมด เจ็ด เจ็ด ข้อ เรื่องสั้นเนี่ยมันสั้นมากเลยนะ อย่า stress อย่าซีเรียส มันสั้นมาก แค่หนึ่งบรรทัดหรือหนึ่งบรรทัดครึ่ง แค่นั้นแหละนะ ประมาณ สองสาม ประโยคสั้นๆเนี่ย แล้วให้เราตอบ A B หรือ C ไม่ดูรูปก็ดูตัวเลข ง่ายๆ ทีนี้โครงสร้างของมันเนี่ย text nummer et to tre fire fem จนถึง text nummer syv เนี่ย มีโครงสร้างเหมือนกันเป๊ะ คือเขาจะเริ่มต้นถามเราด้วยคำถาม บอกแล้วว่าเป็น hurtige spørgsmål เช่น Hvad laver Anna สมมุตินะ เขาถามมาปุ๊บ ถามเสร็จปุ๊บ ให้เราตั้งใจจับเลย เขาถามว่า Hvad laver Anna Anna ทำอะไร ทำอะไรนะ เราต้องตอบ เราก็ฟังเรื่องสั้นก่อนสองครั้ง เขาให้เราฟังตั้งสองครั้งเนี่ย เสร็จแล้วเขาจะถามอีกอะ ถามให้เราทบทวนคำถามอีกนะ แล้วจากนั้นถึงจะให้เราเลือก A B หรือ C มันจะเป็นแบบนี้ โครงสร้างเหมือนกันทั้งเจ็ดข้อเลย ต่อไปอันที่สองโฟกัสที่ ord คำศัพท์ คำศัพท์ใน Delprøve to มี สิบสี่ กลุ่ม มี สิบสี่ กลุ่มนะคะ มีเรื่องอะไรบ้าง ตอนนี้เนี่ย อ่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับชีวิตประจำวันทั้งหมดเลย เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้เราใช้ชีวิตได้ในเดนมาร์ก สามารถสื่อสารได้ทั่วไป ใช้ชีวิตได้ในสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบ่อยๆ เนาะ ในนี้เนี่ยเราบอกแล้วว่าเราไม่ต้องการให้เพื่อนๆจำอะไรได้มาก แค่รู้และเข้าใจ เราอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าคำศัพท์ สิบสี่ กลุ่มมีอะไรบ้าง ที่มันจะออก เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาลงลึกว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง เราไปฝึกจำกันในคลิปหน้า อันนี้อย่าซีเรียส ดูนะมีเรื่อง familie ครอบครัว มี bolig เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับ lejlighed เกี่ยวกับห้องเช่า ความใหญ่ความโต เกี่ยวกับ pris ราคา การซื้อของ ต่อรองราคา ถามราคา Butik อันนี้เขียนผิดนะ ตัว R เนี่ยต้องเป็นตัว T Butik ร้านค้าต่างๆ เห็นไหมมันจะเกี่ยวกับการซื้อของจับจ่าย อันที่ห้าก็แค่ indkøb เป็นการช้อปปิ้ง Madvarer สินค้าที่เป็นประเภทอาหารต่างๆ Måltider มื้ออาหารนะ มื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็น Møbler เฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้าน พวกโซฟา โต๊ะ เตียง Tøj เสื้อผ้า เสื้อผ้านี่ก็ต้องสำคัญเนาะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัว เราต้องใส่ใส่เสื้อผ้า ต้องซื้อเสื้อผ้า สิบ เรื่อง personlig forhold คือเรื่องของเรื่องส่วนตัว ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนตัว เราแต่งงานหรือเปล่า อายุเท่าไหร่ อยู่ที่ไหน มาจากไหน อะไรพวกนี้ สิบเอ็ด Skole เรื่องของโรงเรียน สิบสอง Fritid hobby ต่างๆ งานอดิเรกของเราเวลาว่างชอบทำอะไร สิบสาม Tidspunkt เรื่องของเวลา โอ้ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็สุดท้ายเลย เรื่องที่ สิบสี่ คือ Vejret คือเรื่องของสภาพอากาศ อันนี้เป็นเรื่องที่พูดถึงกันมากในชีวิตประจำวันทุกวันเมื่อเจอกันต้องพูดเรื่องนี้เลยนะ อ่า ทีนี้ชื่อคนในเนื้อเรื่องที่เราเอามาจากตัวอย่างข้อสอบก็จะมี Thomas ออกเสียงว่า Thomas Anna ออกเสียงว่า Anna Peter ออกเสียงว่า Peter Lisa ออกเสียงว่า Lisa แล้วก็สุดท้าย Simon ออกเสียงว่า Simon แต่อย่างว่านะ ชื่อคนก็ไม่ต้องไปจำอะไรเยอะแยะมันง่าย มันจำมันรู้อยู่แล้ว อ่ะ ทีนี้มาดู H V spørgsmål ในคำถามทั้ง เจ็ด คำถามจะขึ้นต้นด้วย H V spørgsmål ถามว่า hvad hvornår hvordan อันนี้เอามาจากตัวอย่างนะ แต่ในข้อสอบจริงมันอาจจะมี H V spørgsmål อื่นๆด้วยนะ ที่เราเรียนไปแล้วเมื่อในคลิปที่ผ่านมา ใครยังจำไม่ได้ไปจำให้ได้ กลับไปทบทวนคลิปเก่าๆ อ่ะมาดู hvad อ่านว่า hvad แปลว่าอะไร พอเราเจอคำถาม hvad มันมักจะให้เราดูรูปภาพว่าเป็นรูปอะไร ยกเว้นถ้ามันถามว่า hvad koster koster แปลว่าราคา hvad koster แปลว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าถามราคาเท่าไหร่ก็ต้องตอบเป็นตัวเลขเนาะ อ่ะ อันที่สอง hvornår อ่านว่า hvornår แปลว่าเมื่อไหร่ ถามว่ามันเมื่อไหร่ก็ต้องตอบเป็นตัวเลขนะ ซึ่งมักจะเกี่ยวกับเวลาว่าปีไหน เดือนไหน อ่า อ่า เดือนไม่ใช่เวลาเนาะ เออ เดือนไม่ใช่ตัวเลข ปีไหน วันไหน เนาะ อะไรที่เป็นเมื่อไหร่อ่ะ สุดท้ายคือ hvordan อ่านว่า hvordan แปลว่าอย่างไร อ่า เขียนผิดนะ ตรงนี้ต้องเป็นรอเรือ อย่างไร ถามว่าอย่างไรมักจะให้เราดูรูปภาพ ซึ่งรูปภาพก็มักจะเกี่ยวกับสภาพอากาศ ว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไร แต่อย่างที่บอกนะ อันนี้คือแค่ตัวอย่างเฉยๆ มันอาจจะออกมาต่างจากนี้ไปบ้างเล็กน้อย ทีนี้ Ordforråd คือคำศัพท์ที่เรามาโฟกัสเนี่ย คือคำศัพท์เก่าใน Delprøve et ใครยังจำไม่ได้ก็ไปดู อันนี้ทบทวนนะ มี bord มี gift มี mor og far มี bil มี hylder skole kommer fødselsdag tøj efternavn tæller sprog แล้วก็ børn ไม่ต้องไปจำเยอะ ตอนนี้รู้เฉยๆ อ่ะ อันนี้เราก็พูดถึงไปแล้วนะ ก็คือ ordforråd คำศัพท์ใหม่ ใน Delprøve to มี สิบสี่ หมวดหมู่ เดี๋ยวมาจำคลิปหน้ากันเนาะ เอาล่ะ ท้ายที่สุดนี้นะ แต่ก็ยังไม่ท้ายจริงๆ มีทดแบบทดสอบอยู่ข้างหลัง เรามาสรุปว่าเราได้พูดถึงเรื่องอะไรไปแล้วในคลิปนี้เนาะ อย่างที่บอกคือ สี่ เรื่อง เรารู้แล้วว่า Delprøve to เนี่ย มีลักษณะข้อสอบเป็นยังไง แล้วเทคนิคที่เราจะเอามาใช้กับ Delprøve to มีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็มีคำศัพท์ที่มันจะออกในหมวดหมู่นี้เนี่ย เออ ใน ใน ในแบบทดสอบเนี้ย สิบสี่ หมวดหมู่ แล้วก็เรื่องของคำศัพท์เก่าต้องไปจำมา คำศัพท์ใหม่ก็ต้องเรียนและจำ และส่วนสุดท้ายคือการทำแบบทดสอบ øvelse จากข้อสอบจริงนะ ยิ่งทำบ่อยๆ ยิ่งดี เราไม่ต้องกลัวเสียเวลา เพราะมันจะทำให้เรามั่นใจ กลับไปทบทวนคลิปเก่าๆของเราทุกอัน ดูบ่อยๆ ให้จำ ไม่จำไม่ต้องไปไหนนะ อ่ะ สุดท้ายนะ อันนี้ก็ไม่ได้มั่วมานะคะ <laughs> ก็คือ kilde แปลว่าที่มา เราไปเอามาจาก Udlændingestyrelsen เป็น Informationspakke คือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ โบรชัวร์ที่เขาออกมาให้เกี่ยวกับ Danskprøve A เอ ทู อ่ะ เขียนผิดอีกแล้ว ผิด สาม จุดแล้วนะวันนี้เนี่ย เอาละ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะ ที่ติดตามมาจนถึงสุดท้ายของคลิป ถือว่าเก่งมากๆ และเป็นผู้ที่ตั้งใจจริงมากๆ คนกลุ่มนี้เชื่อเลยว่ายังไงก็สอบ Danskprøve A เอ วัน ผ่านเพราะมีความตั้งใจ ขอให้เพื่อนๆตั้งใจแบบนี้ต่อไป มุ่งมั่นและเอาให้ผ่านในทีเดียวเลย ฝึก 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 ดูคลิปบ่อยๆ ดูคลิปบ่อยๆ นะ สุดท้ายนี้คือ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ ไปทดสอบก่อน øvelse จากอันจริงท้าย
Delprøve to. Syv korte tekster. Du skal lytte til syv korte tekster. Du hører teksten to gange. Svar på spørgsmålet efter tonen. Tekst nummer et.
Hvor stor er Emmas lejlighed?
Emma bor i København. Hun bor i en lejlighed. Emmas lejlighed er hundrede kvadratmeter.
Lyt igen.
Emma bor i København. Hun bor i en lejlighed. Emmas lejlighed er hundrede kvadratmeter.
Hvor stor er Emmas lejlighed? Svar A, B eller C. Tekst nummer to. Hvad koster bukserne?
Thomas køber et nyt par bukser. De koster fem hundrede kroner. Thomas synes, det er billigt.
Lyt igen.
Thomas køber et nyt par bukser. De koster fem hundrede kroner. Thomas synes, det er billigt.
Hvad koster bukserne? Svar A, B eller C. Tekst nummer tre. Hvad køber Anna i tøjbutikken?
Anna er i en tøjbutik. Anna vil gerne have nyt tøj. Hun køber en bluse.
Lyt igen.
Anna er i en tøjbutik. Anna vil gerne have nyt tøj. Hun køber en bluse.
Hvad køber Anna i tøjbutikken? Svar A, B eller C. Tekst nummer fire. Hvornår er Peter født?
Peter bor i Aarhus. Han er født i nitten firs. Han er gift og har et barn.
Lyt igen.
Peter bor i Aarhus. Han er født i nitten firs. Han er gift og har et barn.
Hvornår er Peter født? Svar A, B eller C. Tekst nummer fem. Hvornår møder Lisa på arbejde?
Lisa arbejder i Netto. Hun møder på arbejde hver morgen klokken otte tredive.
Lyt igen.
Lisa arbejder i Netto. Hun møder på arbejde hver morgen klokken otte tredive.
Hvornår møder Lisa på arbejde? Svar A, B eller C.
Tekst nummer seks. Hvad spiser Simon og Mette?
Simon og Mette spiser aftensmad. De spiser kylling med ris og karry.
Lyt igen.
Simon og Mette spiser aftensmad. De spiser kylling med ris og karry.
Hvad spiser Simon og Mette? Svar A, B eller C. Tekst nummer syv. Hvordan bliver vejret mandag?
Mandag får vi sol og svag vind, fireogtyve til syvogtyve grader. Tirsdag bliver det skyet med regn, tyve til toogtyve grader.
Lyt igen.
Mandag får vi sol og svag vind, fireogtyve til syvogtyve grader. Tirsdag bliver det skyet med regn, tyve til toogtyve grader.
Hvordan bliver vejret mandag? Svar A, B eller C. Delprøve to er slut.